ซ่าเฮ็ดอีหยังบ่สู
เชี่ยอะไรวะ อะไรวะเนี่ย จะบอกตัวนี
เฮ้ย้เชี่ยอะไรวะไอ้ตะแกไอ้ตัวเชี่ยอะไรเนี่ย
จะไปทำลูกแกเลยกูไม่รู้มัวแต่เมาอะไรเหี้ยอะไรกันวะโทจีกูจีกูโลเอาเงินมาโทจีกูจีกูโลเอาเงินมาเอามานี่ไอสัตว์โทจีกูโลเอานี่มึงมา
อะ วาย ไอ้เชี่ยอะไรเนี่ยมึงขอกูทำไมเอา เฮ้ยมึงเอามือเอาของมึงเอาไป เฮ้ย
สัตว์
วายไอ้เชี่ยนี่แข็งแกร่งเกินไปแล้วเหรอ
พี่ใช่ครับผมโกี้ครับพี่
โอ้ยทำไมมันไอ้หมอนี่มันคุ้นๆจออ้อโทจิวนักทวงหนี้
โทจีนะทวงนี้
หมอนี่จะทวงหนี้ไปตลอดทุกวันไอ้หมอนี่จะทวงหนี้เหรอไอ้หมอนี่จะเก็บเงินเหรอเอานี่ไปกินปลาไหลไปแดก
โทจีกูจีกูโล
ชิบหายแล้วไงกู
โทจีกูจีกูโล
เอาเหี้ยหายไปแล้ว
เอาเงินมาโทจีโทจี
โอ้ย
โทจีโทจีโทจีตอนนี้เอาเงินมาเงินมาเหี้ย
ไอ้เออ ด้วยอ่ะโอ้ ยตัวเหี้ยกู
มา
ไง
โทนี่
ไอ้สัตว์ทุนี่กูอ่ะ
โทนี่ไอ้สัตว์ โทนี่อะไรของมึงมา
วาย
โทจีกูจีกูโลเหี้ยนักโทนี่มาแล้ว
เหี้ยโอ้ยมันโทนี่กูตลอดอ่ะเดี๋ยวนี่เลย
โทจีตะทุ โทจีตะทุ
โอ้ยเหี้ย
โทจีตะโทนี่
ไอ้เหี้ยโทนี่เอานี่ไปแยกไป
เอาเงินมาเงินมาเอาเงิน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 
เหี้ยเฮือเหี้ย
เออ
เสร็จกูแล้วมึงไปเลย
เอ้ย เออ เฮ้ยนี่ไง โท โทจริงจริงโล
ไอ้เหี้ยนี่ตายยากจริงๆไอ้สัตว์
โทจริงจริงโลเอานี่มาให้หมดเลย โทจีโทจีโทจีจริงโล
โอ้ ย
เอาเงินมาสัตว์
โอ้ย เฮ้ย
เอาเงินนี้มึงมา
ได้โปรดอยู่แต่เล่นตัวนี้กูได้แล้ว
เอาเงินนี้มึงมาเอาแล้วไงกูไม่รู้ว่าใครเป็นมีดสโตเนี่ย
โอ้ยเหี้ยช่วยหนูด้วยหนูด้วย
ไอ้เหี้ยไม้กระบองกู
โอ้โหเสียดาย โอ้โหไอ้เหี้ยกูจะอ้วแตก
โทจีเมื่อไรมันจะคืนนี
โอ้โหมัน้อยากได้นี่นะใช่ไหมได้กูให้เลย
กูไปแล้วเว้ย
มันอยากหนีคนแก่สิพ่อหนุ่ม
อี อย่าหนีนี่สิได้เด้ได้เด้
โอ้ยเหี้ย
เอาเงินมาเงิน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 
โอ้ย โอ้ยโอ้ยเบาเบาเบาได้เบาโอ้ยโอ้ยเหี้ยโอ้ย
คุณหมดโอ้โหเยี่ยม
โอ้ยเสียว
ไอ้เฮียนี่มันเป็นใครกันแน่วะตูเป็นโทจีนักทวงหนี้
วะ
โทจีนักทวงหนี้ โท จีนักทวงหนี้
เอาไอ้สภาพตาสังกัดเอ้ย
กูอยู่ไหนเนี่ยไอ้คนคนนั้นแม่งไอ้พ่อกูใช่ไหมเนี่ย
ข้าวแล้วชิบหายมันจะตายหากันหมด
โอ้ยดากอนมึงอาจจะจากกูไปก็จริงแต่ขอกูล้านแค่ก่อน
ร้องไห้ทำไมไว้สัตว์
เหี้ยกูเศร้าเหี้ยมันใครกล้าทำไรดากอนกู
อะไรวะ
มึงเงินก็นะ
มึงใช่ไหมสัตว์
เอ้ยเดี๋ยวมึงโทนี่
ไอ้เหี้ยไอ้ชิบหายแล้ว
สาวเว่นไม่ยอม
ว้า
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้แก
เฮ้ยสุกุล
กามาเด้
เฮ้ยสุกุนะหรือ เฮ้ยชิบหายแล้ว
กูจะอยากคุยมึงไปนะ
โอ้โกโก้โกโก้เฮ้ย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 มึงออกมาจากสุกุนะเดี๋ยวนี้ไอ้หน้าหีหายไปจากสุกุนะนาว
อันนี้
สุกุนะสุกุนะกูมีของอะไรให้ฟังกับมึงเว้ย
โอ้ยเหี้ยกลับแล้วกูเฮ้ยโอ้ยทำไมมึงไม่
ตายไว้สัตว์นี่เออทำไมเหลือข้างหนึ่งวะเฮ้ย
มองคุยอะไรสัตว์
เฮียไปได้ไปจริงกูสุกุนะกูตื่นแล้วเฮ้ย
เฮ้ย
ชิบหายแล้วกูสวยเลย
คุกเข่าเลยไม่งั้นหันตูดมา
yes sir
ไอ้เหี้ยเอากูทุกเข่าแล้วนะเฮ้ย
คิดว่าทุกข่าวข้างเดียวแล้วมันจะเท่ออกเหรอเก็ตโลหาแม่มึงไง
อะไอ้ตะกะลี แล้วส่วนมึงกับกะลีสองคนนะมึงต้องการอะไรจากกูหรือจ๊ะมาตอบเหี้ยโอ้โทรศัพท์กากไอ้เหี้ยแล้วส่วนมึงนะมึงต้องการอะไรจากกู
กูไม่มีสิทธิ์พูด
มึงอยากจะเอ้ยกูเห็นมึงน่าสู้ดีอะมึงอยากจะสู้กับกูปะ
อ้าวมึงท้ากูเองนะไอ้เหี้ยแกก็แกมึงก็โตแล้วมึงอย่าดีสิกูดิมึงอย่าเด้สิ
อ้าฮ่าฮ่าฮ่า โอ้โห
อย่าเด้เหี้ยไอ้สัตว์เอ้ยอย่าเด้
เว้ย